งูเก็งกอง ในสมัยโบราณนั้นมีงูเก็งกองเพียงชนิดเดียว งูชนิดอื่นยังไม่เกิดขึ้นมา ณชายป่ามีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง สามีชื่อมานพ ภรรยาชื่อนางนี และลูกสาวชื่อเอ็ด ปกติแล้วสองสามีภรรยามีอาชีพหาของป่าไปขาย แต่เมื่อของป่าเริ่มขายไม่ดี นายมานพจึงคิดจะไปค้าลูกปัดยังต่างเมือง พี่จะไปจริงๆเหรอจ๊ะ เห็นคนเขาว่ามันไกลมาก เดินทางทีหนึ่งก็หลายเดือน พี่ไม่ห่วงฉันกับลูกหรือไง
โอ้ย ไม่มีจะกินอยู่แล้ว ถ้ามัวแต่เก็บผักเก็บหญ้าเก็บสมุนไพรอยู่อย่างนี้ เมื่อไหร่จะมีเงินมีทองใช้อย่างคนอื่นเขาซะบ้าง ไป ไปเอาเหล้ามาให้ข้าอีก
แต่พี่กินเยอะแล้วนะจ๊ะ แล้วพรุ่งนี้พี่ก็จะเดินทางแล้วด้วย
โอ้ย บ่นน่าเบื่อ ไปเลย เอ็งไปนอนเลย เฮ้ย นี่มันเมียหรือแม่เนี่ย บ่นจริงๆ บ่นอะไรก็ไม่รู้ ทั้งวันทั้งคืน
นายมานพเป็นคนโมโหร้าย ชอบพูดจาด่าทอนางนีอยู่เป็นประจำ พ่อจ๋าอย่าลืมซื้อขนมอร่อยๆจากในเมืองมาฝากหนูด้วยนะจ๊ะ
ได้สิ
เดินทางดีๆนะจ๊ะพี่
อยู่กันสองคนก็ล็อกบ้านล็อกช่องกันให้เรียบร้อย ดูแลกันให้ดี เดี๋ยวพี่ก็กลับมา
จ้ะพี่
จ้ะพ่อ
เมื่อนายมานพเดินทางออกไปค้าลูกปัด เขาก็หายไปหลายเดือน คราวนี้พ่อไปนานจังเลยนะแม่ หนูอยากให้พ่อกลับมาเร็วๆจัง นั่นสิ ไปถึงไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้จักคิดถึงลูกถึงเมียบ้างเลย เฮ้ย ไปตัดฟืนกันดีกว่า ฟืนใกล้หมดแล้ว จ้ะแม่ ตอนนี้กิ่งกำลังสวยเลยแม่ ดี ขณะที่นางหนีกำลังตัดฟืนอยู่นั่นเอง พลันหัวขวานก็หลุดกระเด็น หล่นลงไปในรูงู เอ้า เอ๊ะ นี่รูอะไรเนี่ย โอ๊ย ทำยังไงจะเอาหัวขวานขึ้นมาได้นะ ถ้าไม่มีหัวขวาน ฉันจะเอาอะไรตัดฟืนล่ะเนี่ย โอ๊ย นั่นงูเก็งกอง หนูกลัวจังเลย เรากลับเถอะแม่ เฮ้ย ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว งูเก็งกอง ท่านเอาหัวขวานออกจากหลุมให้ข้าทีจะได้ไหม มันเป็นของสำคัญของบ้านข้า
ได้สิ แต่มีข้อแม้ เจ้าจะยอมเป็นภรรยาของข้าไหม ถ้าเจ้ายอมข้าก็จะหยิบให้
ฮะ นางหนีทั้งตกใจและกลัว แต่ก็อยากได้หัวขวานคืน จึงตกลงรับปากงูเก็งกองไปก่อน ก็ได้จ้ะ แต่ยังไงพ่องูเก็งกองเอาหัวขวานให้ฉันก่อนนะ แล้วฉันจะยอมตามที่พ่อขอ
เจ้าสัญญานะ
สัญญาข้าไม่ผิดคำพูดแน่นอน
ถ้าเจ้าผิดคำพูดเจ้าจะต้องเสียใจ
ข้าจะทำตามที่ข้าพูดไว้เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะ
อ้าวนี่หัวขวานของเจ้าอย่าลืมคำสัญญานะ
ตกลง เรียบร้อยแล้วไปลูกกลับบ้านกันจ้าแม่ นางหนีและนางเอ็ดวิ่งหนีกลับบ้านโดยพลัน และคืนนั้นนางหนีก็รีบเข้านอน โดยไม่ได้คิดสนใจคำสัญญาที่ให้ไว้กับงูเก็งกอง งูเก็งกองค่อยๆเลื้อยออกจากรู มุ่งหน้าไปยังบ้านนางนี เมื่อถึงบ้านก็เลื้อยตรงขึ้นไปบนชั้นสองเข้าไปที่ห้องนอนของนางนี ราวกับต้องมนนางนีกึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นงูเก่งกองกลายเป็นเทพบุตรรูปงาม ทั้งสองอยู่ด้วยกันจนรุ่งเช้า เช้าแล้วเหรอ ฮะ ฮะ งูเก่งกอง งั้นผู้ชายที่อยู่ในฝันเมื่อคืนนี้ เป็นเจ้าเหรอเนี่ย
ข้าเอง
ฮะข้างงไปหมดแล้ว นี่เจ้าเป็นเทวดาหรือว่าเป็นงูหรือว่าเป็นผีกันแน่
ข้าคืองูเก็งกองคนที่รักเจ้ามากที่สุดต่อไปนี้เจ้าจะไม่ต้องเหงาอีกแล้วข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว
นางหนีตกหลุมรักงูเก่งกองเขาอย่างจังและมีนางเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เห็นกายจำแลงของงูเก่งกอง
รุ่งเช้าแล้วข้ากลับรูก่อนนะข้าคงคิดถึงเจ้าน่าดูเจ้าจะให้ข้ามาอีกเมื่อไหร่ล่ะ
มาทุกวันก็ได้จ้ะ
แต่ถ้าสามีของเจ้ากลับมาล่ะ
ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้ลูกไปตามทุกวันนะจ๊ะถ้าวันไหนลูกไม่ไปตามก็แสดงว่าสามีของข้ากลับมาแล้ว
ได้
เฮ้ยนั่นงูเก่งกองนี่นาเฮ้ยมันมานอนกับแม่เหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อ่ะเฮ้ย เมื่อถึงยามเย็นนางหนีจะบอกให้ลูกสาวไปตามงูเก่งกองเอ็ดเอ้ยจ้ะแม่ เดี๋ยวลูกไปตามงูเก่งกองมาหาแม่นะลูกนะเฮ้ยหนูกลัวแม่ ไม่ต้องกลัวงูเก่งกองไม่ทำอะไรเราหรอกก็ได้จ้ะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูมานะ งูเก็งกอง งูเก็งกองตามไปที่บ้านเลยแม่รออยู่
ได้สิ
เมื่อถึงบ้าน ก็เลื้อยตรงขึ้นไปบนชั้นสอง
ที่รักข้ามาแล้ว
ตั้งแต่มีพี่มาอยู่ด้วยอ่ะฉันก็ไม่เหงาเลย
จ้า
เฮ้ยแม่รักกับงูเหรอเนี่ย ทุกๆเย็นนางเอ็ดจะออกไปตามงูเก็งกองมาที่บ้าน เธอทั้งกลัวงูเก็งกองและโกรธแม่ของเธอที่หักหลังพ่อ แม่นะแม่ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย และในที่สุดนางหนีก็ท้องกับงูเก็งกอง ท้องก็โตขึ้นทุกวันทำยังไงดีเนี่ย
สาวๆอยู่บ้านกันไหมจ๊ะ
ฮะ
พ่อกลับมาแล้ว
พ่อมา หนูคิดถึงพ่อมากเลย
พ่อก็คิดถึงเจ้า
มาพี่เข้ามานั่งก่อน
เอ๊ะ เหมือนคนท้องเลย นี่นางหักหลังแอบคบชู้เหรอเนี่ย
นายมานพสงสัยมากแต่ก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ เมื่อสบโอกาสจึงเรียกนางเอ็ดมาถาม
เอ็ด ระหว่างที่พ่อไม่อยู่ แม่เจ้าได้แอบไปคบกับผู้ใดไหม
คือว่า
บอกความจริงกับพ่อมา
ถ้าหนูบอกพ่อต้องไม่ทำร้ายแม่นะ
ไม่หรอก บอกพ่อมา
แม่แอบรักกับงูเก็งกองจ้ะพ่อ
ฮะ กับงูเก็งกองเนี่ยเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง
สามีเฝ้าแอบดูพฤติกรรมของนางหนี
นี่เจ้าท้องหรือเปล่า
โอ๊ยจะไปท้องได้ยังไงพี่ช่วงเนี้ยไม่สบายเฉยๆแต่ว่าเย็นเนี้ยฉันขอไปเยี่ยมญาติหน่อยนะแล้วกลับพรุ่งนี้เช้า
ได้สิ ฝากความคิดถึงแม่ด้วยนะ
จ้ะพี่ เมื่อนางหนีเดินทางไปเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านใกล้ๆ
นี่ลูกเจ้างูนั่นจะมาที่บ้านวันไหนบ้าง
เจ้างูจะมาเฉพาะตอนที่หนูไปเรียกเท่านั้นจ้ะพ่อ
ดีเย็นนี้ลูกไปเรียกเจ้างูนั่นมาพ่อจะฆ่ามันซะแล้วอย่าบอกเรื่องนี้ให้แม่รู้ล่ะ
จ้า พอตกเย็นนางเอ็ดก็ออกไปเรียกงูเก็งกองที่รูของมัน งูเก็งกอง งูเก็งกองได้ยินหรือเปล่าแม่ให้มาตาม งูเก็งกองจึงเลื้อยตามนางเอ็ดกลับไปที่บ้าน โดยไม่รู้ว่าสามีของนางหนีดักทำร้ายอยู่กลางทาง
ตายซะเถอะเจ้างูชั่ว
นายมานพตัดงูออกเป็นท่อนๆส่วนหางวางไว้บนหิ้ง ส่วนหัวแขวนไว้ที่ต้นพุทรา และส่วนลำตัวนำมาลอกหนังเก็บเนื้อไว้ทำอาหารเช้าโดยตั้งใจจะไม่บอกให้นางหนีรู้ กลับมาแล้วจ้า โห ทำอาหารอะไรเนี่ยเอ็ดหอมฟุ้งเลย อุ๊ยทำไมแกงมันอย่างนี้ล่ะเนื้ออะไรเนี่ยล้นชามเชียว เนื้อหมูจ้ะแม่ นางหนีจึงกินอาหารตามปกติ
อร่อยใช่ไหมล่ะ พี่กับเอ็ดช่วยกันทำกินเยอะๆสิ
จ้ะพี่ ด้วยความยากจนไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์กินนางหนีจึงกินเนื้อในชามนั้นอย่างเต็มที่ อร่อย ขณะนั้นเองก็มีกาตัวหนึ่งมองเห็นหัวงูมันอยากกินจึงบินมาเกาะต้นพุทราและก็ร้องออกมาว่า กา กา กลืนกินเนื้อผัวตัวเอง กา กา เมื่อนางหนีได้ยินดังนั้นก็มองตามไปยังเสียงการ้องและเห็นหัวงูพาดอยู่บนกิ่งพุทราและหันไปเห็นหางงูอยู่บนหิ้ง จึงรู้ได้ทันทีว่างูเก็งกองชู้ของตนถูกฆ่าตายแล้วและเนื้อที่ตนกำลังกินอยู่ก็คือเนื้อของงูเก็งกองนั่นเองน้ำตาของเธอไหลพราก เมื่อสามีเห็นนางหนีร้องไห้ก็รู้สึกโกรธมากและมั่นใจแล้วว่านางหนีเป็นชู้กับงูเก็งกองจริงๆและลูกในท้องก็เป็นลูกงูเขาได้แต่เก็บความข้างแค้นไว้ในใจ เวลาผ่านไปเมื่อนางหนีใกล้ถึงเวลาคลอดลูกสามีก็ชวนนางหนีไปอาบน้ำที่ทะเลสาบ
วันนี้ไปอาบน้ำกันที่ทะเลสาบดีกว่า เราไม่ได้ไปนานแล้ว
ก็ดีจ้ะฉันอยากสระผมอยู่พอดีเลย เมื่อไปถึงทะเลสาบนางหนีก็อาบน้ำสระผมอย่างมีความสุข โดยไม่รู้เลยว่าสามีของนางวางแผนจะฆ่านางทิ้ง
ตายซะเถอะนางหญิงหลายใจ
ฮะ ไม่นะ
จะหนีไปไหน
อย่า อย่า โอ๊ย สามีได้ใช้มีดฟันลงกลางลำตัว ท้องของนางหนีแตกออกและมีงูมากมายเลื้อยออกมาจากท้องของเธอ
เฮ้ย ไอ้งูพวกนี้ ตายซะเถอะ ตาย ตาย ตายให้หมด ตายให้หมด
นายมานพไล่ฆ่างูจนเกือบหมดแต่ก็มีบางตัวที่หนีลงน้ำ หลบตามร่องหินแทรกตัวลงบนรอยแยกของแผ่นดินด้วยเหตุนี้บนโลกของเราจึงมีงูมากมายหลายประเภทเกิดขึ้นมาทั้งงูที่มีพิษและไม่มีพิษซึ่งเป็นลูกของงูเก็งกองและนางหนีนั่นเอง